มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูริมทะเลสาบ ที่ต้องบอกเลยว่าอลังการราวกับรีสอร์ทของอดีตพระเอกหนุ่มหล่อ คุณพอล ภัทรพลศิลปาจารย์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณพอลนั้นเป็นพระเอกที่มีผลงานเยอะเช่นเดียวกัน มีผลงานละครที่เด่นๆก็อย่างเช่น ละครเรื่องปริศนา มายา สะใภ้ทอร์นาโด รหัสริษยา อมฤตาลัย ศิลามณี เป็นต้น ไม่เพียงแค่นี้ยังมีผลงานพิธีกร นักจัดรายการวิทยุ นักพากย์ ซึ่งชีวิตส่วนตัวของเขานั้นก็ดูจะแฮปปี้มากๆ ทั้งธุรกิจที่ทำก็ประสบความสำเร็จ จนมีบ้านหลังใหญ่โตหรูหราราวกับรีสอร์ท เป็นบ้านในฝันที่เขาเฝ้ามองมันเป็นเวลา 10 ปี และได้มาครอบครอง จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ บ้านของคุณพอลตั้งอยู่ในหมู่บ้านหรูริมทะเลสาบ มีเนื้อที่เกือบ2 ไร่ มีสมาชิกในบ้าน3 คน คือคุณพอล ภรรยา และคุณแม่ มีพื้นที่กว้างขวาง สนามหญ้าขนาดใหญ่ และต้นไม้นานาพันธุ์เยอะแยะมากมาย เพราะเขาเป็นคนที่ชอบต้นไม้ ริมทะเลสาบนี้ดูบรรยากาศดีมาก โดยรอบๆทะเลสาบนั้นมีลู่วิ่งที่เหมาะกับคุณแม่ของคุณพอล เพราะท่านชอบวิ่งออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ลักษณะบ้านปลูกบนที่ดินเฉียง 45 องศา ราวกับอยู่บนภูเขา มีลานกิจกรรมอเนกประสงค์ สามารถทำกิจกรรมต่างๆบริเวณนี้ได้ เช่น ออกกำลังกาย ต่อยมวย ทานส้มตำ เป็นต้น และมีสระว่ายน้ำ ได้ว่ายน้ำ กินลมชมวิวไปด้วย ก็คงจะฟินน่าดูเลยค่ะ ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบหรู เน้นโทนสีขาวสลับสีดำ ผนังลายหินอ่อน เป็นบ้านที่เขาใฝ่ฝันและแวะเวียนมาดูเป็นเวลา 10 ปี เพราะชอบมาก สุดท้ายก็สามารถซื้อได้ ห้องรับแขกและห้องรับประทานอาหารนี้อยู่ชั้นบนของบ้าน พร้อมกระจกรอบบ้านให้ได้ชมวิวธรรมชาติ พอลงไปข้างล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัว ตกแต่งสีขาวดำ ส่วนห้องนอนก็อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกัน ห้องนอนมีขนาดใหญ่โต ดูหรูหรา เน้นกระจก ทำให้รู้สึกกว้างขวาง พร้อมกับห้องน้ำโล่งๆ อ่างอาบน้ำสุดน่ารัก ที่สำคัญมีระเบียงออกไปข้างนอก ตื่นเช้ามาก็ชมวิวสวยๆได้ทันที ต่อมาเป็นห้องนอนของคุณแม่ ใช้โทนสีครีม ตกแต่งเป็นระเบียบเรียบง่าย ให้เหมาะกับผู้สูงอายุ ซึ่งห้องน้ำมีราวจับและทางรถเข็น ช่วยให้คุณแม่ปลอดภัยและรู้สึกสบายใจ อีกทั้งมีวิวสวยๆของทะเลสาบอีกด้วย เป็นอีกบ้านหรูของพระเอกที่บรรยากาศดีมากๆ มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ